ครับหลักการเล่น DNA โดยทั่วไปนะครับ ก็ หลังจากที่เปิดไพ่ ที่ออกแล้วก็บันทึกสกอร์ หรือแต้มไพ่ที่ออกเนี่ย ให้สักระยะหนึ่งนะเพื่อที่จะดูว่า เค้าโครงของ DNA เป็นยังไง จากนั้นเราก็ยึดเอาสายใดสายหนึ่งนะ สายใดสายหนึ่งมาเป็นสายหลักในการเล่น ในที่นี้ผมจะยึดเอา DNA 1 นะครับเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ใช้ตัวอื่นเป็นตัวเสริมนะครับ ในเบื้องต้นก็คือมันเป็นตัวติดเราควรจะเล่นติดไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องหมายถูกก็น้ำเงินก็ใส่น้ำเงินครับ ดูสายโหวตนะครับก็กำลังออกปิงปองครับ พยายามดูทีละสายนะครับ ถ้าเราเอาหลายๆสายพร้อมกันเนี่ย บางครั้งมันจะงงนะครับ เพราะว่า หลายๆสายบางทีมันหน้าวางหมดนะครับ อย่างสายกลางก็หน้าวางปิงปองนะครับ ปิงปองก็ต้องให้แดงนะครับ เดินเงิน n+1 นะครับ ถ้ามันออกตัวติดเนี่ยเราก็ใส่ติดไปเลยนะครับ ตัวติด เครื่องหมายผิด เครื่องหมายผิดให้แดงนะครับ เราต้องเลือกเครื่องหมายผิดให้แดงเราก็ต้องใส่น้ำเงินนะครับ ใส่เงินก็ใส่2นะครับ มันจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือถ้าหากว่าเราสลับไปสลับมาเนี่ย มันก็บางทีเราอาจจะไป วางสายนี้ผิด แล้วก็ไปเล่นอีก สายมันก็ปิดนะครับ เพราะฉะนั้นคือเอาสายใดสายหนึ่งนะครับ ก็โดยหลักทั่วไปนะครับ ก็คือถ้าเล่นตัวติดนะครับ เราก็จะใส่เครื่องหมายติดไปจนกระทั่งมาออกหลุด2ตัว แล้วก็จะเล่น จนกระทั่งมาออกติดแล้วก็ตามติดนะครับ นะครับก็ออก นะครับดูสาย1กับสาย3ว่า มันจะสนับสนุนกันนะครับตรงนี้เครื่องหมายติด เครื่องหมายให้น้ำเงินแล้วก็ต้องบังแดง อันนี้เป็นปิงปองก็ให้แดงนะครับ เดิน 1 n 1 แต่ว่า n เนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มที่1นะครับ อย่างอันนี้ผมให้ n เท่ากับ3เลยนะครับ แต่ต้องดูงบของเรานะครับ โดยทั่วไปแล้วก็จะ ควรจะใช้ประมาณ 1% นะครับ 1% ของทุนนะ อันนี้อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ นะครับ 7 8 n ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ1นะครับ มาดูสาย1กับสาย3นะครับ อันนี้อาจจะแย้งกันนิดนึงนะครับ ถ้า สาย3ก็คือสายนี้ปิงปองต้องเป็นเครื่องหมายติด เครื่องหมายติดต้องให้แดงนะครับ ต้องบังแดง แต่ว่าสาย1เครื่องหมายติดต้องให้บังน้ำเงินนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอก เมื่อต้นนะครับว่า ขอเนี้ยผมเน้นไอ้ตรง DNA 1% นะครับ ถ้าไม่แน่ใจแย้งกันนี้เราก็ใช้แค่1นะครับ เดิน 1 n บวก 1 จุดสำคัญคือว่าเราจะต้อง ตัวแทนที่เราเลือกมันจะต้องมี ถูกซ้ำนะครับ เพราะว่าเราจะย้ำเป็นบวกแล้วเราจะเริ่มใหม่ จะเป็น8ถ้าโชคดี เจอ DNA ที่มันเล่นง่ายๆนะครับ แล้วก็โอกาสบวกของเราจะค่อนข้างสูงนะครับ เราคงตามไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องหมายผิด ให้แดงเราก็ต้องบางน้ำเงินนะครับ ดูตัวโบสนะครับ ผิด ก็จะมาถูก อาจจะมาเป็นเครื่องหมายผิด ก็ใส่ เอาที่2เลย DNA ปกติถ้าสังเกตครับ จากที่ออกปิงปองแล้วเนี่ยมันมักจะมาเป็นติดกันนะครับ ติด บางครั้งอาจจะมาติดทั้งเครื่องหมายถูกและเครื่องหมายผิดครับ แต่ว่านี้เราเลี่ยง DNA 1นะครับ นะครับ2 6เราถ้าเลือกได้ถูกสายนะครับ เราก็จะบวกต่อเนื่องนะครับบวกต่อเนื่อง คงตามต่อนะครับ ตอนนี้เครื่องหมายผิดให้น้ำเงิน เราก็ต้องบางตรงข้ามนะครับคือแดงนะครับ สีแดงสี3 มี DNA 4 เครื่องหมาย ผิดมา3ตัว3นะครับ DNA 2 ก็จะมาเครื่องหมายถูกกับผิด2หรือ3ตัวนะครับ2 3ตัว นะครับผิดนะครับเครื่องหมายผิด ต้องบางแดงนะครับ อันนี้ก็ใส่สีให้แดงนะครับ เป็น3เลยนะครับ DNA 2ครับเครื่องหมายถูกมา2ตัวแล้วก็ตัดนะครับ ก็ทั้งหลายๆสายสนับสนุนกันนะครับก็เลยวางเยอะนิดนึงนะครับ ก็เวลาเล่นครับบางครั้งก็ถูกบางครั้งก็ผิดนะครับ คิดแล้วเราก็ต้องตามแก้กันนะแก้ไขกันได้ นะครับสมมติของแดงนะครับ ก็ตามต่อไปนะครับ ตอนนี้เครื่องหมายผิดให้แดงนะครับเราก็ต้องวางตรงข้ามก็คือน้ำเงิน นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่าเครื่องหมายปิงปองนะครับหลังจากหมดแล้วก็มักจะออก หมายถูกหรือผิดนะครับมากันติดๆอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันจะมากันยาวแค่ไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะออกติดๆกันนะครับ ดู DNA 2นะครับเครื่องหมายผิดมาติดๆนะครับเปิดนี้ก็ถ้าได้เครื่องหมายผิดเหมือนกัน มันก็ น่าจะวางน้ำเงินนะครับ ครับก็เป็นไปตามคาดนะครับน้ำเงิน ครับเปิดต่อมาเครื่องหมายผิดนะครับก็ให้น้ำเงินนะครับ เราก็ต้องวางตรงข้ามนะครับ ในเครื่องหมายผิดให้น้ำเงินหมายถึงว่า DNA 1เนี่ยให้น้ำเงินนะครับแต่ว่าเราเลือกเครื่องหมายผิดเราก็ต้องวางตรงข้ามกับน้ำเงินก็คือแดงนะครับ หรือ A3 ก็ สนับสนุนนะครับ เปิดให้ทุกอันนะครับตามนี้ผมไป A3 ครับ เราดูครับก็ได้กำไรมาเท่าตัวเลยครับ เท่าตัว แบบนี้ถ้าถูกคงจะ พอละนะครับ 1,000 กว่าก็ได้ 3,000 ก็คงจะ เลิกละนะครับ พอก่อนนะ ไม่งั้นเราอาจจะเสียทุนนะครับ เพราะว่าตรง เขาที่ออกเนี่ยมันจะเปลี่ยนเมื่อไหร่เราไม่รู้นะครับ แต่ว่าจะถูกหรือเปล่าไม่รู้ นะครับออก5ครับ ก็ คิดว่าคงพอได้ ไอเดียนะครับได้หลักการในการเล่นนะครับ หลักการในการเล่นก็คือต้องยึดสายใดสายหนึ่งนะครับเป็นหลักก่อนนะครับ พอแล้วผมไม่วางต่อละทำแล้วแค่นี้พอละนะครับ เรามาดูสายอื่นนะครับสมมติเราเล่นตัวติดนะ ตัวติด แบบนี้เราก็ถูกเลยนะครับเป็นบวก1ผิด1ตัว ผิด2ตัวนะครับ2ตัวเราเล่นตัวหลุดอันนี้ก็ผิด ผิด แล้วก็ผิดครับออกติดติดแล้วก็จะไปตัวติดต่อ อันอื่นก็ถูกนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาสาย2ก็น่าจะได้นะ สายนี้นะครับถ้าเราเล่นตัวติดนะออกหลุด2ตัวเล่นหลุดเราก็จะถูก ออกติด2ตัวเราเล่นติด มันก็จะผิดนะครับ แล้วก็อันต่อมาติด2ตัว เราตามติดนะครับก็ถูก ก็คือสรุปทุกสายนะครับเล่นได้หมดนะครับโดยใช้หลัก ในการเล่นแบบง่ายนะ ในการเลือกตัวแทนแบบง่าย หวังว่าคงจะได้ไอเดียขอจบเพียงเท่านี้